น้องเอ้ย ปีใดฝนดีครับ อันพื้นถนนซีเมนต์บริเวณบ้านหรือบริเวณวัดก็แล้วแต่ครับ เกิดตะไคร่น้ำครับ ไปมาบ่สะดวกครับ มื้อนี้คนบ่มีเวียกอะมาเห็นพี่น้องถูตะไคร่น้ำเอาบุญครับ ย่านพี่น้องบ้านเฮามาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีล ย่านมันมื่นครับ เนี่ยเสียมาครับ นี่กำลังถูขี้ไคร่น้ำออกจะได้เอาอันนั่นให้ปานสาดแล้ว สาดเข้าไปครับ ถูขี้ไคร่น้ำป้องกันการมื่นเอาบุญครับ เอาบุญนำกันครับ เอ้ย อันผู้อยู่ในฮ่มก็ถูอยู่เด้ครับ เห็นบ่นั่น เออ ใหญ่ทุ่นเพิ่น ห้วย ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ครับ ห้วย ใหญ่ใบตัวนี้แหม ใหญ่ใบเอาการเอางาน ใหญ่ใบนี่ครับ เป็นช่างพร้อม บ่แม่นช่างนี่บ่เฮ็ดให้มันเกิดตะไคร่น้ำ <laughs> โอ้ย ช่างปูนเว้ย สมสูตรนี่เนาะ เอามาแล้วครับพุ้นน่ะ นี่ครับเพิ่นตะไคร่น้ำออกแล้ว เพิ่นใส่อันยางมะตอยครับ ยางมะตอยสิบ่มีอันนั้นเด้ครับ สิบ่มีอันตะไคร่น้ำขึ้นครับ ดีมากนะครับ ต่อไปเพิ่นก็ยางมะตอยมาลงครับ ฝนกำลังลงครับตอนนี้ นี่รถเทศบาลจะมาซอยฉีดน้ำนะครับ จากเทศบาลตำบลดอนเขืองครับ บ่แม่นดอนเขียงนะครับ ดอนเขือง นี่อันฝ่ายนี่กำลังอยู่นี่ มีนอนแน่ มีคำเสง อันเป็นไผรอๆ กว่าหมู่ เป็นไผบอกชื่อแน่ รอๆ กว่าหมู่นั่น ฮะ คำเสงบ่ คุณแม่ คุณแม่ทางหลังคุณแม่ เออ นั่น อัน เออ หัวหน้าครับ อันนี้เพิ่นมาถ่าฉีดน้ำเด้ครับนี่ ถ่าฉีดน้ำครับพุ้นน่ะ น้ำหลาย เพิ่นน้ำหลายครับเพิ่นนี่ มาฉีดน้ำนั่งถ่า แล้วก็ต่างหลบฝนนำครับ เบิ่งบรรยากาศครับ เพิ่นนะครับ โอ้ย ไปเดี๋ยวบรรยากาศ ฝนตกลุยครับ